ด่านพระจารึกกับข่าวศึกปลายกรุงธนบุรี ในนิทรรศการ เอกสารล้ำค่าจารึกสยาม ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมีการจัดแสดง แผนที่ยุทธศาสตร์ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หากพิจารณาทางตอนล่างของแผนที่จะพบกับสถานที่แห่งหนึ่งนาม ด่านพระจารึก ด่านพระจารึกที่ปรากฏในแผนที่สันนิษฐานว่าตั้งอยู่บริเวณตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ใช้เป็นเส้นทางเดินทัพสมัยโบราณ ที่มาของชื่อด่านพระจารึกนั้นมีปรากฏในหลักฐานดังนี้ 1 พระราชพงศาวดารเหนือของพระวิเชียรปรีชา น้อย กล่าวถึงตำนานพระร่วงสุโขทัยเมื่อสานชะลอมใส่น้ำไปถวายพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ เมื่อนักคุ้มนำชะลอมเหล่านั้นใส่เกวียน เดินทางไปจนถึงด่านเกิดความสงสัยในชะลอมว่าจะใส่น้ำได้จริงหรือไม่ น้ำในชะลอมจึงไหลลงมาให้เห็นแล้วนักคุ้มจึงปักจารึกไว้ที่แห่งนั้น จึงเรียกว่าด่านพระจารึก จารึก 2 พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาอธิบายไว้ว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชกับนักพระสัตถาพระเจ้ากรุงละแวก ตกลงกันในทางพระราชไมตรีและปักจารึกไว้กำหนดเขตแดนระหว่างกรุงศรีอยุธยากับกรุงกัมพูชา จึงเป็นที่มาของชื่อด่านพระจารึก ด่านพระจารึกตั้งอยู่เส้นทางเดินทัพระหว่างเมืองปราจีนบุรี ถึงเมืองพระตะบอง ครั้นราชธานีของกรุงกัมพูชาย้ายมาตั้งบริเวณทางตอนใต้เช่นละแวกอุด้ง พนมเปญ ทำให้นิยมใช้เส้นทางดังกล่าวเพราะสะดวกแก่การเดินทัพ ก่อนหน้านั้นใช้เส้นทางจากพิมายลงไปสู่เมืองพระนคร เสียมราบ ทางเหนือของทะเลสาบเขมร ในช่วงเหตุจลาจลปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้งยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกกองทัพไปตีกรุงกัมพูชา เมื่อเกิดเหตุจลาจลจึงสั่งถอยทัพเข้าเพื่อปิดฉาก และคลี่คลายสถานการณ์ในกรุงธนบุรี พระราชพงศาวดารสรรเสริญพระเกียรติ เจ้าพญามหากษัตริย์รอศึก ไว้ว่าเกิดศุภนิมิต บันดาลรัศมีโชติช่วงแผ่ออกจากพระกายโดยรอบ เห็นประจักษ์ทั่วกองทัพ บรรดาแม่ทัพนายกองต่างพากันถวายบังคมแล้วสรรเสริญว่า เจ้านายเราคงมีบุญเปนแท้ กลับเข้าไปครั้งนี้จะได้ผ่านพิภพเปนมั่นคง ครั้นแล้วกองทัพก็ยกมาทางด่านพระจารึก เข้าเมืองปราจีนบุรี ในจดหมายเหตุตั้งกรมสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเนื้อหากล่าวถึงการตั้งพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางครั้งรัชกาลที่ 1 ระบุว่าในคราวนั้นหลวงสรวิชิต หน นายด่านเมืองอุทัยธานีซึ่งลงมาประจำการที่ธนบุรี ณ ขณะนั้นลอบส่งคนนำข่าวศึกในกรุงธนบุรี ไปแจ้งแด่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกที่ด่านพระจารึก หลวงสรวิชิต หน เป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งครั้งศึกจลาจลปลายกรุงธนบุรี โคลงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ระบุว่า หลวงสรวิชิตคุมพลแม่นปืน 30 นายสมทบกับกองทัพพระยาสุริยอภัย สมเด็จพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่ 1 ต่อมาคือกรมพระราชวังหลัง สู้กับกองทัพพระยาสรรค์ที่ยึดกรุงธนบุรี และกรมขุนอนุรักษ์สงคราม เจ้ารามลักษณ์พระเจ้าหลานเธอสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ดังนี้ หลวงสรวิชิตเชื้อชาญสนาม คุมไพร่พรานปืน 30 ถ้วน เติมตั้งปีกกาตามเทินแทบสถลนา รายรับรามลักษณ์ล้วนทะแกล้วทวยหาญ พระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพลรัตน์ระบุว่า เมื่อกองทัพสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เดินทางมาถึงทุ่งแสนแสบหลวงสรวิชิตหน ก็ขึ้นม้าออกไปรับเสด็จถึงทุ่งแส